สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ทองแท้สวัสดีครับ ดูนะคะ วันนี้จะมีหลากหลายมุมค่ะ อันนี้ดูดูพี่ทองก้อน พี่ทองก้อนกับพี่ทองหยิบของเรา หนุ่มหล่อทั้งหลายค่ะ วันนี้หนุ่มหล่อทั้งหลายโชว์หุ่น โชว์หุ่นแล้วก็โชว์พุงพุ้ยค่ะ วันนี้แม่กิ่งขออนุญาตเอ่อบอกกล่าว เอฟ ซี หน่อยนะคะ พอดีเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้แม่กิ่งได้ลง ได้ลงเอ่อโพสต์ ขอความเมตตากับผู้ใหญ่ใจบุญ สำหรับที่จะฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็ขออนุญาตเอ่อ บอก เอฟ ซี อีกทีนึง ว่าแม่กิ่งขอความเมตตา ขอความเมตตาให้กับเด็กๆสิบชีวิตที่ต้องฉีดวัคซีนค่ะ เด็กๆในบ้านของแม่กิ่งเองค่ะ ยังไงก็เมตตาพวกเขาด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ได้นิดเดียวเองค่ะ เพราะว่าต่อตัวเนี่ยแม่กิ่งโทรถามคุณหมอแล้วต่อตัวคุณหมอแจ้งมาบอกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อหนึ่งตัว เพราะว่ามันก็ต้องฉีดวัคซีนประจำปีด้วย แล้วก็หยอดเห็บหมัด แล้วก็ถ่ายพยาธิด้วยค่ะ ทำสามอย่าง เพราะว่าพวกเขาทำปีละครั้ง ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่เมตตามาเจ็ดท่านแล้วค่ะ เจ็ดท่านก็ได้รวมรวมกันแล้วก็ได้เอ่อ ได้ประมาณพันหนึ่งค่ะ พันหนึ่งร้อยบาท เพิ่งจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผู้ใหญ่ที่เมตตามาเจ็ดท่าน แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบผู้ใหญ่ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เมตตามานะคะ ที่เมตตาเด็กๆมา ยังไงก็ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญอีกด้วยนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งเองก็กำลังไม่มีที่จะพาพวกเขาไปฉีดเนาะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่เมตตามาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เด็กๆก็ต้องฉีดวัคซีนค่ะ เพราะว่าเขาฉีดปีละครั้ง เพื่อเพื่อสุขภาพของเด็กๆค่ะ เพื่อให้พวกเขาได้แข็งแรง เมตตาพวกเขาด้วยนะคะ รอบนี้จะมีฉีดมีใคร มีทองก้อนค่ะ ทองก้อน ทองหยิบ ทองหยอด แล้วก็ เอ่อ ทองแท้ ทองแท่ง ทองมี ทองมาศ แล้วก็แม่กำไลทอง แล้วก็ เอ่อ มอง แล้วก็ทองซับค่ะ สิบชีวิตเนาะ ยังไงเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ แล้วก็ดูความน่ารักปุ้ยมุ้ยของเด็กๆค่ะ อันนี้เด็กๆเล่นกันอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ทองอ้นของเรา เล่นกันอยู่ข้างบน เพราะว่าไม่ค่อยจะลงข้างล่างวันนี้อากาศไม่ร้อน แม่ก็เลยต้องตามขึ้นมาถ่ายที่ข้างบนเลยค่ะ อาชาตูนชาตูน ชาตูนคนสวย ดูนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าไม่เห็นนางเวลาที่แม่กิ่งไลฟ์สดหรือว่าคลิปเนี่ยค่ะ นางก็จะหนีขึ้นมาอยู่ข้างบน หนีขึ้นมาอยู่ข้างบน กลุ่มนี้ก็พากันนั่งนอนเฝ้าหน้าประตูแม่ เพราะว่าคิดว่าแม่จะเข้าห้อง ก็เลยเตรียมจองพื้นที่เข้าไว้ก่อนค่ะ เตรียมจองพื้นที่รอไว้ก่อน ทองอ้นก็จะชอบอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างบนนางก็จะมีที่หลบภัยในห้องน้ำ ช่วงนี้ทองอ้นก็น่าสงสารค่ะ นางจะโดนรังแกตลอด อาคนสวยคอพองของเราเนี่ย ฮะ คนสวยชาตูน ช่วงนี้จะเห็นสตูนบ่อยๆนะคะ ที่ทางตอตอ ยังไงก็เข้าไปรับดูรับชมพวกเราได้นะคะ ทางตอตอแม่กิ่งจะไลฟ์สดทุกวันค่ะ สามทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ เข้าไปให้กำลังใจเด็กๆได้นะคะ แต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยค่ะ วันนี้วันนี้มากันแบบเรียบร้อยใช่ไหมลูก ข้างบนแสงจะสะท้อนนิดนึงค่ะ มันก็เลยจะไม่ค่อยไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ ตัวตึงตัวตึง ทองพูนค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งนะคะ ที่จะเมตตาให้เด็กๆลูกแม่กิ่งได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนประจำปีค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะได้ตัวเดียวตัวกว่าๆค่ะ ได้ตัวครึ่งเนาะที่ผู้ใหญ่เมตตามาเจ็ดท่าน เด็กๆนั่งส่องนกกันค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ ส่องนกของเด็กข้างบน เช้าๆนกก็จะมาเยอะค่ะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ฝนตก พอฝนตก พอฝนหยุดตกช่วงบ่าย โอ้โห นกมาเยอะแยะเลยค่ะ เสียงเจี้ยวเลย นกตัวเล็กๆอะค่ะ เด็กๆก็จะมานั่งชอบมานั่งมองกันตรงนี้ ท้องแท้ขอความเมตตาด้วยนะครับ เดี๋ยวฟันหักลูก ฮะ เดี๋ยวฟันสตูลหักนะ เด็กๆก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นข้างบน เดี๋ยวลงข้างล่าง เวลาที่พวกเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ละคนได้ออกกำลังกายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน เสือน้อยของเราตื่นแล้วก็จะแบบนี้ค่ะ ตื่นแล้วก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม